รักษาช้างที่ขึ้นชื่อว่าดุมาก
เดี๋ยวนี้นะคะเราก็จะไปรักษาช้างที่ขึ้นชื่อว่าศพเยอะ
ฟังไม่ผิดค่ะศพเยอะจริงๆ เพราะว่าน้องช้างเชือกนี้มีประวัติทำร้ายคนเสียชีวิต เท่าที่ฟังมาคือมากกว่า 10 ศพ โดยเข้ารักษาด้วยอาการเจ็บตาด้านซ้าย กระจกตาเป็นแผล ก่อนอื่นคือหมอต้องเตรียมยาต่างๆก่อนเลยนะคะ ทั้งยาฆ่าเชื้อที่ให้ผ่านหลอดเลือดดำ
Okay.
ยาฉีดลดอักเสบ แล้วก็ยาหยอดตาค่ะ เสร็จแล้วไปกัน อาวุธของหมอก็คือเข็มฉีดยานั่นเองนะคะ สังเกตเห็นว่าควานจะมีการมัดเชือกอย่างแน่นหนา รวมถึงใช้หอกกัน เพื่อไม่ให้น้องช้างเอางวงมาทำร้ายหมอได้ค่ะ แค่ไว้กันเฉยๆนะคะ ไม่ได้ทำร้ายช้าง อันนี้หมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อผ่านหลอดเลือดดำก่อนเลยนะคะ แล้วก็มาฉีดยาลดอักเสบกันค่ะ จะบอกว่าตอนฉีดคือช้างนิ่งมาก ไม่รู้ว่ากลัวหอกหรือว่ากลัวหมอนะคะ และมาถึงขั้นตอนการหยอดตาค่ะ หมอถึงขั้นต้องยก2นิ้วให้กำลังใจตัวเองค่ะ เพราะว่าเป็นขั้นตอนที่เสี่ยงสุดแล้ว ใกล้ช้างมากสุด แต่การรักษาทั้งหมดก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เจ้าช้างนิ่งมาก ไม่แสดงอาการใดๆที่ทำให้รู้สึกว่าจะทำร้ายหมอแต่อย่างใดนะคะ ที่สำคัญคือเวลาจะเข้าหาช้างดุๆต้องส่งสัญญาณให้เขารู้ตัวก่อนไม่ให้เขาตกใจค่ะ มาถึงวันต่อมานะคะ
น่ารักน่าเอ็นดู
น่าเอ็นดู
หมอถึงกับต้องเอ่ยปากชมค่ะ เพราะว่าน้องช้างน่ารักจริงๆ อย่างไรก็ตามควานก็ยังต้องป้องกันภัยให้หมอเหมือนเดิมนะคะ ดูจากอาวุธที่ถือมาเป็นต้นค่ะ โดยจะหยอดตาให้น้องช้างวันละ4รอบนะคะ ถามว่าหมอกลัวไหมเวลาเจอช้างดุๆ ก็ต้องกลัวอยู่แล้วค่ะ หมอยังไม่อยากเป็นศพที่ 11 แต่อย่าลืมว่าช้างดุก็ป่วยเป็นนะคะ เขาก็ต้องการหมอเหมือนกัน ขอแค่ไม่ดุกับหมอก็พอนะเจ้าช้าง